สวัสดีค่ะ นี่คือหลังมันน้องบัวทองนะคะ โอ้ยขาเป็นช้างเผือกเลยลูกสาว <laughs> ค่ะ นี่หลักมัดค่ะ กลางคืนเราจะให้น้องนอนตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ อันนี้คือหลังมัดน้องบัวทองกลางคืนตอนกลางคืนค่ะ อันนี้เราพาน้องบัวทองมามัดไว้ ที่ทุ่งนะคะ ทุ่งนาค่ะ เขาเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จแล้วเราก็มาผูกที่นานะคะ นี่คือหลักมัดน้องกลางคืนค่ะ กลางวันก็ฝั่งนู้นนะคะนู่น ให้เล็มหญ้าตามทุ่งนานะคะ กลางคืนเราเราก็ให้น้องนอนตรงนี้ก็หาหญ้ามาเสริมให้น้องนะคะ มีความสุขคุณแม่บัวทอง คิดถึงพี่ม่อนไหมเนาะ <laughs> ลมโกรกอย่างนี้ไม่ค่อยมียุงนะคะ ลมเย็นอยู่ค่ะ ลมเย็น อากาศดีค่ะ น้องยืนกินสบายใจเลยคุณบัวทอง ดูใกล้ๆนะคะมียุงไหม มีก็ไม่เยอะนะคะ ไม่น่าจะมียุงเยอะเนาะ เพราะว่ามันเป็น ที่โล่งอะค่ะ ไหนคุณน้อง กินควายขวาไข่ควายขากินสบายเลยคุณบัวทอง นี่ต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ แล้วก็หญ้าค่ะ <laughs> อะโชโชบัวทองโช นี่ นี่เหลือกินแต่หยวกข้างในนะคะ ต้นกล้วยก็กินแต่หยวกกล้วยค่ะ เสียงวัว <laughs> เสียงวัวน้องแม่บัวทองก็ไม่กลัวนะคะ นิ่งเฉยค่ะ ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัว น้องเขาโตแล้วนะคะ ผ่านมาเยอะ <laughs> ประสบการณ์ใช้ในการใช้ชีวิตเยอะเนาะบัวทอง <laughs> ผ่านมา ผ่านมาเยอะแล้ว แม่บัวทองเป็นมิตรกับทุกอย่างว่า <laughs> เออเออ ฝั่งนู้นจะเป็นทุ่งนานะคะนี่ ทุ่งนาค่ะ ทุ่งนา รถอีหยังอีกเนาะข่อย <laughs> อันนี้คือรอบๆนะคะ บริเวณที่น้อง น้องมัดนะคะ ตรงเรียบๆตรงนั้นคือน้องนอนตรงนั้นนะคะ ใต้ต้นไม้ตรงนั้นนะคะ ตรงขาวๆเนี่ยไหนดอกกลอง ตอนนี้ค่ะค่ะ ตรงนี้ค่ะ น้องนอนค่ะ ที่นอนน้องนะคะ เอ้ย คุณบัวทอง คิดถึงน้องอ้ำน้องไรมอนไหม <laughs> ถึงพี่มอนไหมแม่ทอง คิดถึงน้องอ้ำไหมนี่ อยู่ที่บ้านยุงเยอะนะคะ เยอะกว่าที่นี่เลยค่ะป่านนี้ยุงเต็มแล้วค่ะที่บ้าน แถวนี้อากาศโปร่งนะคะ โล่งมันเลยไม่ค่อยมียุงค่ะ เป็นที่บ้านป่านนี้เนาะโอ้ฟุบฟับฟุบฟัดแล้วค่ะ เรามาขุนแม่ทองให้อ้วนก่อนนะคะ <laughs> เนาะแม่ทองเนาะ เดี๋ยวดึกๆพ่อควานก็เอาหญ้ามาเสริมให้น้องอีกนะคะ เอาอ้อยเอาหญ้ามาเสริมให้น้องอีกค่ะ กลางคืนค่ะ ประมาณทุ่มประมาณ สองสามทุ่มนะคะพ่อควานก็มาดูอีกรอบ ในเสียงวัว ในพระจันทร์สวย เห็นไหม ทำไมไม่ควานมองเห็นแต่ถ่ายไปไม่เห็นพระจันทร์ อ๋อ พระอาทิตย์เออพระจันทร์ค่ะพระจันทร์ขึ้น แต่ถ่ายไม่เห็นนะคะนี่ แต่มองเห็นแต่เวลาถ่ายทำไมไม่เห็น บัวทอง อืมสำหรับคลิปนี้โอ้เริ่มมียุงไหมหรือยังไง ทำไมเตะขาลูก แมงวีบอ ไม่พ่อควานว่า แม่บัวทองเฮาเยอะ <laughs> นิ่งนิ่งนิ่ง โอ้ยพระอาทิตย์สีแดง โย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  <laughs> ก็ลาทอง ไอ้ยะ อ่าคุณ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขออนุญาต ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ